สบายดี มาพ้อกันอีกแล้วกับซ่องกินแซบแบบนัวนัว มื้อนี้มากินคือเก่าข้าวซอยค่ะข้าวซอยหลวงน้ำทา กับอันนี้เขาเอิ้นว่าน้ำขั่ว แผ่นข้าวซอยมันสิเป็นแผ่นจั่งซี้ล่ะนี่ เขาสิหั่นเป็นหั่นเป็นซอยก็ใส่แต่ว่าก็บ่ต้องหั่นก็กินคือเพิ่นตามฮิตติดกระแส ใน TikTok อันนี้ ฝากน้องสาวเอามาให้แต่ นครหลวงเวียงจันทน์เด้อ น้องสาวคนสวยสาวนี่คนสวย นี่ ใส่เข้าไปหอมลาบลาวใส่ เข้าไปเลยมักผักหลายๆก็ใส่ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่บักแตงใส่เข้าไป บักเผ็ด ใส่เข้าไปโลดใหญ่ๆนี่เลย แต่น้ำขั่วของเจ้า ข้อยว่ามันเค็มโพด <laughs> ข้อยก็เลยมาเฮ็ดใหม่ เป็นสูตรข้อยเองข้อยใส่บักถั่วพร้อม แซ่บแท้บัดนี้นะ หมูสับแบบเดียวกันแต่ข้อยบ่ได้ใส่ถั่วเน่าเอากินแล้วบัดนี้คือคำใหญ่แท้ แป้งนุ่ม อันนี้เข้ากับฉันล่ะบัดนี้ น้ำขั่ว น้ำอันนี้เราเฮ็ดเองก็ได้ เป็นน้ำหมูเอา ใส่จั่งซี้ดูบัดนะ หมูขั่ว ฉันใส่บักถั่ว ไผสิใส่ถั่วเน่าก็ใส่ผู้ใดบ่ใส่ก็บ่เป็นหยังขอคะแนนมันเมี่ยงกินได้แล้วก็จบ นี่แซ่บฉันละบัดนี้ แซ่บเลยสูตรนะ เจียวหอมให้หอม ซุมเจ้าฟังข้อยเด้อ หอมกระเทียมเจียวให้หอม เอาหมูสับไปคั่ว ตำบักถั่ว ถั่วตัดเข้าไป ใส่บักถั่วเข้าไปคั่วให้มันหอมใส่บักเลนเจ้าหั้นน่ะใส่เข้าไปข้อยใส่ บักขามเปียกนำน้อยหนึ่งแล้วก็ใส่น้ำตาลน้ำปลาชูรสแซ่บเลย อธิบายให้คนไทยเข้าใจก่อนมัน แผ่นแป้งอันนี้ก็ปานคือข้าวปุ้นหั่นล่ะ สิคือแผ่นแป้งแหนมเนืองก็สิแม่นอยู่ดอก แต่มันแหนมเนืองมันเหนียวแม่นบ่ ตัวนี้มันนุ่ม นุ่มกับเหนียวสิต่างกันเด้ ตัวนี้สิมีความนุ่มกว่า บางคนซอยแล้วเอาน้ำอันนี้คนใส่กิน คือข้าวแลมฟืนหั่นล่ะ คล้ายๆกัน แต่ถ้าสิให้จัดส่ง เขาให้จัดส่งอ่ะ มันส่งไม่ได้หรอก ข้ามวันแล้วมันก็อยากมีกลิ่น มันสิบูด ฮู้จักอยู่บ่ เออ ผู้ใดอยากกิน ให้ไปประเทศลาว จ้างไปเที่ยว ไปเบิ่งขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมเขาหั่นล่ะ ก็สิมีอีกอ่ะ คนมาคอมเมนต์ ข้าวซอยข้อยกินมาแต่โดนแล้ว อิหยังคือจะมาให้ฮิต ดีแล้ว เขามาฮิต เขาให้ได้ เขาสิได้รู้ ให้เขาได้รู้อาหารประเทศลาวนะ มันมีอีหยัง มันคือช่วงหนึ่ง แจ่วปลาบ้ำซำเหนือหั่น ที่ฮิต <coughs> ที่ฮิตนะ ก็ไปหาซอกมากินแหละ แม่นบ่ อันนี้คือกัน ก็ไปหาซอกมากินให้เพื่อให้คนได้รู้ได้เปิดโลก มันดี รู้จักอยู่บ่ ดีแท้เด้ เขาได้มาสนใจเด้อ หั่นละตั๋ว แม่นอยู่บ่ล่ะซะ เนาะ เอา ให้คิดไปมุมบวก อย่าสุไปคิดว่า โอ๊ย ไผก็เคยกินหมดหั่นล่ะ อย่าเว้าจั่งซั้น ต้องให้มันฮิตเป็นกระแสบ้านเจ้าน่ะ มันดีแล้ว เข้าใจบ่ มันค่อยมีแต่คนอยากกินนำ โอ้ เห็นอะไรแปลกตาใหม่ๆน่ะ มันเลิศ แซ่บ ก็ทอดแผ่นแป้งธรรมดาบ่มีรสชาติหยังดอก โตชูรสก็แม่นอันนี้ล่ะนี่น้ำคั่วน่ะ ใส่เข้าไป บางคนก็ว่า เขากินบ่เด็ดขวนบักพริกเด้อ เด็ดก็ซ่างเขา อันนี้ข้อย จบ ไป ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมกินแซบแบบนัวๆค่ะ อีหยังวะ เข้าหูวะ มื้อนี้ขอลาเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ